ถูกแล้วฮะ
ถูกแล้วค่ะ
แขกผู้มีเกียรติครับ พบกับการแสดงของลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์
ใช่ลูกใช่ เอวี ซ้าย
ในชุด พันท้ายนรสิงห์ขอเสียงปรบมือดังครับโอ้โหใครตบมือดังสาธุสาธุขอให้รวยๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะ
โอ้ อ่าเอ้ย
เสียงตบมือเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนีความภาคภูมิใจ ครับเราชมเขาเขาชมเรานะฮะตบมือให้กันและกันเป็นกำลังใจนะครับนี่คือ
โอ้ ไปเอาใส่ ไปเอาใบมะขามมาด้วย
กำลัง
<laughs> ต้นไม้ต้นไม้
ยิ่งใหญ่อลังการครับขอเชิญชมครับพันท้ายนรสิงห์
นี่ นี่
เรื่องนี้กล่าวถึงวีรกรรมของพันท้ายนรสิงห์ ข้าราชการในสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 พระเจ้าเสือในปีพุทธศักราช 2247 สมเด็จพระเจ้าเสือเสด็จทางชลมารคไปทรงเบ็ดตกปลาที่ปากน้ำเมืองสาครบุรี เมื่อเรือพระที่นั่งไปถึงตำบลโคกขาม คลองช่วงนั้นคดเคี้ยวมาก เรือพระที่นั่งเอกชัยชนกิ่งไม้ใหญ่ จนโขนเรือหักตกลงในน้ำ พันท้ายนรสิงห์กราบทูลให้ทรงตัดศีรษะของตน ตามพระราชกำหนดในกฎมณเฑียรบาล แม้สมเด็จพระเจ้าเสือจะทรงพระเมตตา พระราชทานอภัยโทษ แต่พันท้ายนรสิงห์ก็ยืนยันขอรับโทษตามราชประเพณี
แห่เรือป่ะเนี่ย
<laughs>
มันต้องมีแห่เรือเลย เอาไงลูกแห่เรือป่ะ ตาย ซาวเออ มันจะมีซาว
อืม
เฮ้เฮ้
ปางนั้น พระเจ้าเสือ เสด็จประทับเรือ เอกชัย